อยากเจอสัก อืมขึ้นไปเอาหมอนนั่นของพ่อเยอะเครื่องเฮียนมาให้แน่ไป
หมอนสีชมพูนั่นเด้อหน่วย
หมอนสีชมพู
หน่วยใหญ่น่ะ
ตึงตึงตึง
ข้อแข็งข้อแข็ง
มานี้พอปิ้งหนูนะ มันไหมพอ
น่าเขาหมูน้อย
อืม ผมบอกอีแมวอ่ะถ้าเจ้าได้อีกเอาไว้ถ่ายแล้วแมวนะ
ลองนะ
แม่น
ใช่ซองฟีดไว้อันนะ
อืม ความ
อยู่อีกอย่างน้อยอีกบ่กี่มื้อก็ว่าสิ้นเดือนแล้วก็ได้เมียบ่
เครื่องในอะไร
นี่ก็จักหน่อยมื้ออื่นวันที่16อะ เมียมื้อใดบัดไหนไส
29
เมีย29ประพายว่าเฮ็ดกับข้าววะ
มาไปเฮ็ดกับเขา29ยังกลับยังไปเลี้ยงยังมันเท่า เอ้ย
จักมาขายนี่ แต่วันที่นี้ก็จะเห็น อาทิตย์หน้าบ่มาบ่ได้อาทิตย์หนึ่งหรอ
ฮะ ฮะ
ได้อาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็ขายแล้วขายมาเลย
ป้าผายบ่ได้ไปโดนอ้วน
แล้วก็ว่าไปบ่หลายมื้อ
เลาคือว่าเลาสิกลับมาก่อน
บ่
ปีใหม่
ได้ยินเลาว่าเดะ มาไวบ่มานำเดะ
เนี่ยนั่นไปง่าย เสียเขาบ้านเลขที่
เข้าบ้านเลย
บ้าน
เออกินอย่างเฮียมันน่ะ ให้แม่อาบน้ำให้ ป้าเอา ยาเบบี้ดอมให้น้องนะป้านี่อยู่ข้างโทรทัศน์
ยาย
ป้า
ยาแก้ไอกินไหมฝาก
ไอ้ท่านในเซาอยู่เหรอ
กินว่าเป็นเวลา
บ่ก็ไข้แน่แล้วแต่ว่าก็บ่ทันเซา
ที่หลายกินน้ำเย็นน้ำแข็ง